เทคนิคนะคะการบริหารความเครียดเพื่อทำให้เราผอมลงได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะวันนี้คุณครูอยากแบ่งปันว่า ถ้าวันนี้ค่ะคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังคงมีความเครียดอยู่ในใจนะคุณครูวีแบ่งปันค่ะคลิปนี้ขอให้เครดิตกับพระอาจารย์ววชิระเมธีนะคะว่าการบริหารความเครียดนะคะซึ่งมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดความเสียหายมหาศาลเลยหนักสุดก็คือทำให้คุณป่วยได้เลยนะ ถ้าในกลุ่มของพวกเราหรือในเพจของครูวีเนี่ยในเรื่องของการลดหุ่นเนี่ยความเครียดทำให้เรากินเยอะขึ้นโดยที่เราควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะวันนี้คุณครูวีแบ่งปันเรื่องของการบริหารจัดการความเครียดของพระอาจารย์ววชิระเมธีที่ท่านเคยได้เทศได้ฟังนะคะอย่างนี้คุณครูวีสรุปให้ฟังค่ะว่าถ้าสิ่งใดนะที่เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนาะยกตัวอย่างเช่นนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติความเจ็บ ความป่วยความพลัดพรากนะคะความรักความเลิกนะเหล่านี้เราไม่สามารถควบคุมได้เพราะว่าคนเราเนี่ยเจอกันแล้วก็ต้องจากกันเนาะรักกันวันหนึ่งก็ต้องมีเลิกลาแบบนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะควบคุมได้ถ้าเราเครียดไปนะคะเราก็ ทำให้ทำลายตัวเองเนาะถ้าเราเข้าใจในเรื่องนี้เราก็ค่อยๆปลงแล้วก็ค่อยๆปล่อยแล้วเราก็ค่อยๆวางไปนะคะจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขในชีวิตมากขึ้นแล้วเราก็จะกลับมารักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองให้มากขึ้นได้ สิ่งที่สองคือนอกจากความเป็นธรรมชาติความเป็นไปของ โลกแล้วนะคะอีกส่วนหนึ่งที่พระอาจารย์เนี่ยแนะนำเอาไว้ก็คือว่า เป็นเรื่องของคนอื่นที่เราไม่สามารถควบคุมได้เช่นมุมมองต่อคนอื่นที่จะมองต่อเรา การว่าร้ายการนินทาหรือคำวิจารณ์เหล่านี้เราไม่สามารถควบคุมนะคะสิ่งเหล่านี้ได้เพราะเราไม่สามารถควบคุมนะคะทุกๆคนในโลกได้แต่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ก็คือตัวเราเองนี่แหละค่ะว่าเราเลือกที่จะคิดและรู้สึกต่อสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบเรายังไงถ้าเรามีความเข้มแข็งนะคะเราสามารถควบคุมตัวเองให้ยังคงมีความสุขให้ยังคงมีพลังเห็นสิ่งที่เป็นว่ามันเป็นธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้นเราจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นนะคะนี่ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะพระอาจารย์ววชิระเมธีซึ่งคุณครูวีได้เจอคลิปนี้แล้วอยากจะเอามาแบ่งปันในเรื่องการบริหารความเครียดสำหรับการลดหุ่นนะสำหรับสาวๆวัย40บวกลองเอาไปใช้ดูนะคะเพราะว่ามันมีประโยชน์จริงๆแล้วมันก็ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นผลที่คุณจะได้ก็คือหุ่นคุณก็จะดีขึ้นนะคะคุณก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นมีความสุขมากขึ้นในชีวิตนั่นเองนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้คุณครูวีลาไปก่อนบ๊ายบาย